เป็นยังไงนูนเยสบอลกระเฉาะเข้าตีนฟาบินโยยังไงก็เปิดมาทางขวาโมซาลาปาดเข้ามาติดบล็อกเปิดเข้าไปเข้าหัวอ่ะกลายเป็นบล็อกเด้งเข้าประตูไปแม่งโคตรเจ๋งเป้งอ่ะกูเป็นนักพากย์สมัยใหม่พากย์แม่งเข้ากับเพลงอ่ะนี่คือ replay ที่มึงได้เห็นที่กูกำลังจะ play ที่กูกำลังจะพูดก็ไปให้ผู้เพลงกูได้ฟังอ่ะอยู่ดีๆขึ้นมาที่ด้านขวาอ่ะอยู่ที่อาบังอ่ะโมซาลาล็อกซ้ายและล็อกขวาหลอกล่อจนลื่นล้มเข้าพอดียิงด้วยเท้าขวา เข้าประตูโป้งอ่ะตายห่าอ่ะ2-0แล้วยังไงวะ 3-0สิครับคุณพ่อ เดี๋ยวดูกันต่อแล้วกันเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะล่อนะให้คุณพ่อได้ร้องไปเลยว่าผมนะโอ้ yes นะผมก็บอกไปเลยว่าผมนะเป็นผู้ชายที่โคตรแสนจะเพชร
ยัง
อ่ะบอลอยู่ที่กองกลาง
ยัง ยังไม่หยุดร้องกุ้งกุ้ง
โย อ่ะตอนนี้แมนยูกำลังเสียบอลไม่เป็นไรกุ้งก็เรื่องของกุ้งกูจะยิงปุ้งลูกที่สี่มาอ่ะติดขาขวาอ่ะถึงกับสะดุ้งเพราะบอลกระเฉาะไปที่ซาร่าและซัดด้วยขวา
เออ เบียร์เบียร์
เข้าไปที่ประตูที่ช่องซ้ายและช่องขวา โมซาร่าดีใจเพราะเป็นประตูที่เขานั้นปรารถนาสโมสรให้บันทึกสถิติว่าแม่งนะโคตรแจ๋วดูสิครับว่าติดบล็อกแค่ไหนแต่มันก็ยังแก้ได้เป็นแถวโมซาร่าทับด้วยเท้ากว่าที่ไม่ถนัดแต่ไม่เป็นไรเด็กเคอาบอกกูมันยากเหลือเกินที่กูจะปัด ยิงเข้าไปตรงกลางมันทำให้คุณนะคิดได้อ้าวนะผมเนี่ยอยู่ตรงท้ายตารางโย่
ไฮไลท์นานจังวะ ไฮไลท์กี่นาทีวะเนี่ย
แมนยูนะ ขอบคุณครับ